พี่ก็เก่งเกิน เมสซี่ขอเบิ้ลพาอินเตอร์ไมอามี่อัดออร์แลนโดซิตี้ 3-1 ฮอตไม่อยู่จริงๆค่ะสำหรับลิโอเนลเมสซี่โคตรแข้งกัปตันทีมอินเตอร์ไมอามี่เมื่อล่าสุดทำคนเดียว 2 ประตู จนช่วยให้ต้นสังกัดเอาชนะออร์แลนโดซิตี้ 3-1 ในศึกลีกคัพรอบ 32 ทีมสุดท้าย โดยเกมนี้เมสซี่ลงเล่นเป็นตัวจริงและทำประตูขึ้นนำ 1-0 ให้กับทีมได้ตั้งแต่นาทีที่ 7 ก่อนจะทำประตูให้กับทีมหนีห่างเป็น 3-1 ในนาทีที่ 72 ส่วนอีกลูกได้จากโจเซฟ มาร์ติเนสนาที 51 ด้านออร์แลนโดซิตี้ได้จากเซซาร์ อาโรโคนาที 17 จากผลงานในนัดนี้ทำให้เมสซี่ยิงในรายการนี้ได้ครบทั้ง 3 นัดที่ลงสนาม โดยทำไปถึง 5 ประตู ซึ่งชัยชนะเกมนี้ทำให้อินเตอร์ไมอามี่ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปพบกับ FC ดัลลัสต่อไปด้วย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ